พรรคก้าวไกลนะครับดูทรงแล้วก็อาจจะถูกยุบ
อืม
นะครับเพราะเสนอแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็มองว่าก้าวไกลอ่ะถูกยุบแน่แล้วครับ
อา
ซึ่งอันนี้อยากจะถามคุณผู้ชมว่าเราควรจะรู้สึกยังไงกับเรื่องแบบนี้ครับการยุบพรรคซึ่งมันไม่ใช่เรื่องปกติอ่ะเหมือนทุกคนมองว่ามันเกิดขึ้นแน่
อืม อืม
ไม่รู้ว่าจะมองว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้วหรือเปล่าด้วยซ้ำอ่ะ
เหมือนจะกลายเป็น norm ไปอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ใช่คือเราเราควรจะรู้สึกอย่างไรกับเรื่องนี้ครับ
อืม
ถามคุณผู้ชม
อา
มันเหมือนเวลาผมเจอเพื่อนชาวพม่าเพื่อนชาวกัมพูชา
อืม
สิ่งที่เคยมีโอกาสพูดคุยกับเพื่อนชาวกัมพูชาเนี่ยเขาก็จะพูดในลักษณะที่ว่าโอ้ประเทศนี้มันรันโดยจากคำพูดเขานะเขาใช้คำว่าประเทศนี้รันโดยมาเฟีย
อืมคือเขาอ่ะพูดถึงประเทศตัวเองแบบนั้นแต่ประเด็นก็คือว่าในณตอนเนี้ย
ใช่ ประเทศเราอ่ะ
ถ้ามีชาวต่างชาติมาถามเราอ่ะ เราจะพูดถึงประเทศเราเองอ่ะ ต่างจากพวกเขาพูดถึงประเทศเขาเองหรือเปล่า
ใช่แล้วในขณะเดียวกัน
ใช่
กับสิ่งที่เห็นอยู่ณตอนนี้อ่ะ
สื่อระดับโลกอย่าง Time เนี่ย
อืม
ก็นำเสนอไอ้เรื่องราวพวกนี้แหละครับมันเป็นเรื่องที่แบบรู้กันทั่วโลกแล้วอะ
อืม
ใช่
แล้วมันกำลังจะกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยไปแล้วนะครับ
อืมแต่ในความเป็นจริงมันแปลกไหมอ่ะที่คุณไม่ลุ้นเลยอ่ะ มันต้องคิดได้บางอย่างเหมือนกันนะเวลาเราพูดว่าพรรคก้าวไกลจะถูกยุบแน่ๆอ่ะถามกันจริงๆอ่ะ
อืม
คุณไม่ลุ้นเพราะเชิงกฎหมายจริงๆเหรอ
เออ
คุณไม่ได้ไม่ลุ้นเพราะเชิงกฎหมายหรอก
คุณคุณไม่ลุ้นเพราะแบบก็ข้อกฎหมายมันว่าอย่างนี้จริงๆหรอ
ไม่มีหรอก
ใช่
ไม่มีหรอก ผมเชื่อว่าอย่างนั้นคุณไม่ได้ลุ้นตรงนั้นหรอก
อืม
เราคิดว่าก้าวไกลจะถูกยุบ เพราะอะไรอ่ะ
อืม
ก็ชัดดีอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ถูกต้อง
และคำถามคือเมื่อ mindset ยังเป็นแบบนี้อยู่อ่ะจะให้มองประเทศเนี้ยว่าว้าวเรากำลังเข้าสู่ความเป็นประชาธิปไตยที่งดงามสร้างสรรค์โครงข่ายอะไรต่างๆนานากำลังจะพัฒนาไปแล้ว
อืม
มองยังไงอ่ะ
ใช่